I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
สวัสดีค่ะ วันนี้ArponStationพาคุณเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ด้วยเมนูต้มจับฉ่ายนะคะ ของสูตรอาโกของพรเองนะคะ วันนี้เราจะใช้ซี่โครงหมูนะคะ แทน หมูสามชั้นนะคะ เพื่อลดไขมันนะคะ ก็เป็นเมนูที่ค่อนข้างจะ healthy นิดนึงนะคะ แทนที่จะใช้เป็นหมูสามชั้น แล้วก็เลือกใช้เป็นซี่โครงหมูนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ หั่นหมูล้างให้สะอาดเลยนะคะ ส่วนผักก็ล้างหลายๆ ครั้งล้างหลายๆ รอบเลยนะคะ หัวไชเท้าเราปอกแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะคะ ก่อนที่ช่วงที่เราเตรียมผักนะคะ ก็อาจจะ ต้ม ซี่โครงหมูรอก็ได้นะคะ ขั้นตอนการต้มเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปนะคะ หลังจากใส่ซี่โครงหมูแล้วนะคะ ก็ต้มให้เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่เป็นหัวไชเท้าลงไปนะคะ สังเกตว่าตอนที่เราต้มซี่โครงนะคะ ก็จะมีฟองขึ้นมาก็ช้อนฟองทิ้งด้วย นะคะ เพื่อให้น้ำจับฉ่ายเนี่ยมีความใส น่ารับประทานมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอต้ม อีกสักครู่ค่ะ ค่ะ หลังจากเราช้อนฟองทิ้งนะคะ ก็ ทิ้งให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่หัวไชเท้าลงไปแล้วนะคะ หัวไชเท้าก็หั่นกลมๆ แล้วก็อย่าลืมผ่าครึ่งด้วย นะคะ จริงๆแล้วผักนี่เราใส่ตามชอบได้เลยนะคะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็จะเป็น กวางตุ้งนะคะ ผักโขมจีน หัวไชเท้ากะหล่ำปลีนะคะ เดี๋ยวทางน้ำซุปเนี่ย หรือว่าน้ำต้มกระดูกเนี่ย เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการเตรียมผักนะคะ วันนี้ผักเนี่ย เห็ดพรจะเลือกเป็นเห็ดหอมสดนะคะ กวางตุ้ง กะหล่ำปลีนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดหลายๆ ครั้งเลยนะคะ เพื่อความสะอาด แล้วก็ เวลาเรา ทำอาหารทานเองเหมือนที่บอกนะคะ สำคัญเลยก็คือเราได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ค่ะ ถึงขั้นตอนการผัดแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะ เอาผักที่เราเตรียมนะคะ ที่มีอยู่เนี่ยนะคะ หลังจากเราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็ลงไปผัดนะคะ แน่นิดนึงนะคะ ขั้นตอนการผัดก็ เราปรุงรสให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าผักก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะ ในแต่ละชนิด แล้วก็เวลาถ้าเราต้มเนี่ย น้ำมันจะงวดลงไปอีก เพราะฉะนั้นก็คือต้องระวังนิดนึง เพราะเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าพอต้มจับฉ่ายแล้วเนี่ยออกมารสชาติมันจะเค็มนะคะ เพราะฉะนั้นการปรุงรสก็คือปรุงรสน้อยที่สุดนะคะ อาจจะใช้เป็นซอสปรุงรสสำเร็จรูป หรือว่าเป็น ซอสปรุงรส ซีอิ๊ว หวานแค่นั้นเองนะคะ เราเอาผักทุกอย่างลงไปผัด นะคะ แค่ สลบนะคะ ไม่ต้องผัดจนเปื่อยมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาลงไปต้มในน้ำซุปที่เรา ต้มไว้นะคะ ค่ะขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็คือเหมือนตุ๋นหรือว่าต้มไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีเตาถ่านใช้เตาถ่านก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่บ้านยุคใหม่อาจจะไม่มีเตาถ่านเราก็ใช้แก๊สนี่แหละค่ะ แต่ว่าเลือกใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ต้ม ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนที่เขาบอกว่าต้มจับฉ่ายให้อร่อยต้มวันนี้ต้องทานพรุ่งนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาต้มอีกต่อสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ